ช่วง Health Talks
เคยคุยกับคุณผู้ฟังไปแล้วนะครับเรื่องของอาการนอนไม่หลับนะว่าต้องทำยังไงบ้างลองไป ติดตามดูนะครับย้อนหลังนะครับที่ cmvmedia.com วันนี้ครับ มีข้อห้ามนะครับว่าเรื่องต้องห้าม ก่อนที่จะเข้านอนนะหรือว่าในขณะที่นอนนะอย่าทำ จะทำให้คุณนั้นนอนไม่หลับครับ อย่างที่หนึ่งครับ อย่าเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ครับเพราะว่านอกจากที่จะ ดูเพลินจนลืมจนปิดจนง่วงอะไรนี่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าหลับไปทั้งที่ยังเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้เนี่ยนะครับจะทำให้เราเกิดอาการหลับลึก ที่มันเป็นการหลับที่ดีที่สุดเนี่ยได้ ยากขึ้นนะครับ อันที่สองเนี่ยก็เหมือนกับ ครั้งที่แล้วที่คุยครับเรื่องของเครื่องดื่มฮะชากาแฟเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก่อนนอนเนี่ยก็ขอให้งดก็แล้วกันนะครับทำให้หลับยาก3ครับ นี่ผมเห็นหลายท่านชอบทำนะอย่าทำงานบนเตียงครับ บางคนบอกฉันไม่ได้ทำงานฉันเล่นเฟซนะครับ เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะทำให้ เรื่องราวต่างๆที่อยู่ในเฟซเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องงานนะวนเวียนอยู่ในสมองครับทำให้เรา ติดค้างความคิดติดค้างหวาดระแวงนะครับบางทีเป็นเรื่องเครียดเนี่ยก็ทำให้นอนไม่หลับได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของบางคนกังวลครับข้อที่4จดจ่อกับเวลาครับบางทีเฝ้าระวังครับตอนนี้ดึกเท่าไหร่ละเวลาเท่าไหร่ละชอบตื่นมาดูนาฬิกาทำไมก็ไม่รู้อันนี้ทำให้เกิดอาการกระวนกระวายนะครับนอนหลับยากขึ้น นะฮะแล้วก็อย่างที่5ครับ อย่าเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืนครับ นะเพราะว่า ต่อมที่ชื่อว่าต่อม ตัวเล็กๆนะครับโพนิลอยอะไรสักอย่างนะครับจะรับรู้ว่านั่นเป็นเวลากลางวันครับ ก็จะทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับ นะอันนี้มีผลนะครับลองไปศึกษาลองไปหาอ่านดูครับคนที่ไม่ชอบปิดไฟนอนหรือว่าคนที่ ในขณะที่นอนหลับเนี่ยความมืดไม่เพียงพอเนี่ยร่างกายบาง อวัยวะบางอย่างไม่หยุดทำงานนะครับแทนที่จะหยุด นะฮะ จะทำให้มีการกระตุ้นการปรับเปลี่ยน ม่านตาหรือว่ากลไกในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้านอนหลับเนี่ย แล้วเราเลี่ยงไม่ได้ว่าห้องเราอาจจะไปตรงกับไฟหน้าบ้านเสาไฟถนนนะฮะผ้าม่านเราอาจจะหนาไม่พอแนะนำว่าให้ซื้อที่คาดตามาปิดตาตอนนอนหลับครับอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับจะช่วยได้เยอะเลยครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะเอาผ้าที่ สวยๆนุ่มๆก็ได้นะครับเอามาปิดตาแล้วก็นอนหลับนะครับเหมือนกับที่เขาแจกบนรถทัวร์บนเครื่องบินนั่นแหละนะครับก็จะช่วยได้เยอะเลยอันนี้เป็นเรื่องที่1นะครับที่นำมาฝากคุณในช่วงของ Health Talk ทีนี้มาดูเรื่องของสัญญาณอันตรายที่เตือนในเรื่องของอาการเครียดครับมีอยู่9ข้อนะครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นอาการอย่างนี้นะให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเรากำลังเครียดนะให้หยุดนะครับให้หยุดคิดหยุดทำพฤติกรรมแล้วก็ทำร่างกายทำจิตใจให้เบิกบาน นะครับ1ครับนอนไม่หลับหรือว่าหลับยากชอบฝันร้ายบ่อยๆชอบตะดุ้งตื่นกลางดึกด้วยอะไรนะครับอันนี้รวมหมดแต่ว่าเราอาจจะเครียดลึกๆตัวเราอาจจะบอกว่าไม่เครียดแต่สมองเราเครียด2ครับเบื่ออาหารหรือว่าเจริญอาหาร ผิดปกติ3ครับผมหงอกผมร่วงก่อนเวลาอันควรนะ ผมนี่เริ่มมีทั้งสองอย่างนะครับทั้งงอกร่วง4ครับหงุดหงิดง่ายครับโมโหง่ายชอบหาเรื่องคนอื่นมากกว่าปกติ นะครับหลายท่านบอกว่าไม่ใช่เครียดหรอกมันเป็นวัยทองไปโทษอายุอีก ข้อ5นะครับอ่อนเพลียไม่มีแรงเหนื่อยง่ายหายใจติดขัดไม่ทั่วปอด ข้อ6ครับปวดท้องท้องเสียหรือว่าท้องผูก ข้อ7นะครับปวดหัวหรือว่ามึนหัวบ่อยๆ ข้อ8ครับผิวไม่สดใสหมองคล้ำจิตใจไม่สดชื่นและข้อ9ครับ ปัสสาวะบ่อยอันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้อีกข้อหนึ่งที่สันนิษฐานไว้ว่า คุณกำลังเครียดหรือเปล่านี่ ต่อไปนะครับเรื่องของการออกกำลังกายก็คงจะมาพร้อมกับเรื่องของการทานอาหารที่มีประโยชน์ อยากจะรู้ว่าคุณฟิตแค่ไหนเขาบอกว่าดูง่ายๆครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าขยับบ่อยๆลดพุงลดโรค ลองเดินเร็วครับคุณฟังลองเดินเร็วนะครับเดินเร็วสัก10นาทีต่อเนื่องกันอย่าหยุดนะฮะ อย่าเพิ่งหยุดเดินเร็ว10นาทีต่อเนื่องกันแล้วพูดประโยค นะ10นาทีเดิน10นาทีแล้วหยุดแล้วพูดประโยคนี้ครับ มดตัวน้อยตัวนี้ เนี่ยคือมดตัวน้อยตัวนิดมดมีฤทธิ์น่าดูยุ่หัวพูดแค่นี้ เหมือนเพลงเด็กๆนะครับมดตัวน้อยตัวนิดมดตัวน้อยตัวนิดมดมีฤทธิ์น่าดูยุ่หู ถ้าพูดได้ดี และยังหายใจเป็นปกติอยู่ถือว่าความฟิตของคุณนั้นดี อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับดีถึงดีมากนะครับถ้าพอพูดได้หายใจแรงขึ้นแต่ยังพอพูดฟังรู้เรื่องอยู่ถือว่าสุขภาพปกติครับ ความฟิตอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน แต่ถ้าพูดไม่ได้เลย ให้พูดก็พูดไม่ได้หายใจหอบอย่างเดียวอันนี้ถือว่าร่างกายอ่อนแอมากต้องรีบปรับปรุงนะฮะต้องรีบออกกำลังกาย ทีนี้ออกกำลังกายก็บอกว่า เคยเห็นหลายๆคนครับชอบแกว่งแขน แกว่งแขนแกว่งแขนบางคนก็บอกว่ายืนเดินเดินด้วยแกว่งด้วยสิบางคนก็บอกว่ายืนอยู่เฉยๆแกว่งก็พอแล้วดีหรือไม่ดียังไงแกว่งแขนเนี่ยถ้าเขาบอกว่าถ้าทำได้ทุกวันนะครับทำได้ทุกที่จะดีกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำนะครับเพียงว่าแกว่งแขนให้ได้วันละ30นาทีครับยืนอยู่กับที่ก็ได้ยืนดูทีวีก็แกว่งไปด้วยสินี่ออกกำลังกายครับอันนี้จะช่วยลดการสะสมของไขมันลดโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็ยังช่วยลดความเครียดด้วยลดอาการปวดบ่าปวดคอปวดไหล่จากการทำงานได้ดีขึ้น นะครับวิธีการก็คือยืนสบายๆครับยืนความกว้างของเท้าก็เท่ากับหัวไหล่ของเรานั่นแหละยืนสบายๆนะครับแล้วก็ ปล่อยแขนลงมาตามสบายอย่าฟรีๆนะฮะอย่าไปเกร็งแล้วก็แกว่งไปด้านหน้าให้ขึ้นมาถึงในระดับหัวไหล่แล้วก็แกว่งไปข้างหลังเท่าที่ได้แกว่งไปอย่างเงี้ยครับแกว่งไปอย่างเงี้ยแล้วก็ดูทีวีไปครับถ้าทำได้นะครับ30นาทีต่อวันเนี่ยจะดีมากนะครับมีบางตำราเขาพูดถึงเรื่องของต่อมน้ำเหลืองด้วยนะครับคือระบบไหลเวียนโลหิตของเราเนี่ยครับมันมีหัวใจเนี่ยช่วยในเรื่องของการผลักดันโลหิต ให้ไปหล่อเลี้ยงในร่างกายแต่หารู้ไหมนะครับว่าพวกตัวน้ำเหลืองเนี่ยนะครับ มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ร่างกายต้องการที่จะให้ไหลเวียนไปซ่อมแซมไปช่วยเหลือไปส่งเสริมฟื้นฟูสภาพร่างกายเหมือนกันเพียงแต่ว่า น้ำเหลืองเนี่ยไม่มีแรงดันของเขาเองครับไม่เหมือนโลหิต แล้วก็ที่สำคัญต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจะอยู่ตามซอกแขน แล้วก็ซอกขาหนีบครับ เพราะฉะนั้นการแกว่งแขนนะครับบางตำราเขาบอกว่าจะไปช่วยกระตุ้นตัวนี้ครับ ตัวต่อมน้ำเหลืองเนี่ยให้ไปไหลเวียนให้ทั่วร่างกาย นะครับแล้วก็กีฬานะครับที่ต้องขยับแขนขยับขาเนี่ยนะครับจะเป็นกีฬาที่ดีมากสำหรับต่อมน้ำเหลืองเช่นการเดิน การวิ่ง การว่ายน้ำ นี่ นะครับตรงนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะครับขยับสมวัยห่างไกลโลกครับเขามีข้อแนะนำมาบอกว่าเด็กที่อายุ 7-12 ปี การกระโดดเชือกการวิ่งไล่จับเนี่ยยังเป็นกีฬาที่เหมาะสมสำหรับเขาอยู่เพราะว่าเด็กบางทีเราดูนะเล่นกันอย่างเงี้ยไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเหงื่อทุ่มเต็มนะมาถามเหนื่อยยังไม่เหนื่อยคือมันสนุกนะฮะแต่พออายุเยอะขึ้นมาครับ 13-25 ปี กีฬาต่างๆที่เหมาะสมก็เช่น ฟุตบอลแบดมินตันว่ายน้ำก็ถือว่าเป็นกีฬาที่เหมาะสมกับวัยเช่นเดียวกัน แต่หลังจากนั้นครับ 26-50 ปี curve นี้จะเยอะหน่อยนะฮะ ต้องเป็นกีฬาที่ soft ลงมาหน่อยแต่ได้ประโยชน์ในเรื่องของการขยับร่างกาย นะครับก็คือการปั่นจักรยานการวิ่งจ็อกกิ้งการบริหาร ยืดเหยียดต่างๆนะฮะ และกลุ่มของสวฮะ ผู้สูงวัยต่างๆนะครับอายุ50ปีขึ้นไป ต้องเน้นไปทางไทเก๊กกับโยคะเลยนะฮะเพราะว่าเรื่องของข้อต่อเรื่องของอะไรนี่จะไม่เหมือนหนุ่มๆละไปเล่นกีฬาที่มีการดึงการกระแทก บ่อยๆในส่วนของข้อต่ออะไรนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฝากไว้ด้วยนะครับเอาละครับ วันอังคารที่แล้วคุยถึงเรื่องของมะนาวของเลมอนวันนี้คุยเรื่องส้มครับทราบหรือเปล่าครับว่าการกินส้มให้ได้ประโยชน์เนี่ยต่อร่างกายเนี่ยนะครับจากการศึกษาของหลายๆชาติเลยนะครับเรื่องของการบริโภคผลไม้จำพวกมะนาวหรือว่าส้มที่จะให้ประโยชน์กับสุขภาพก็สรุปได้นะครับว่า กินส้มวันละ1ผลครับจะช่วยผลักไสโรคมะเร็งบางชนิดให้พ้นตัวไปได้ งานนี้เป็นงานวิจัยขององค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์และก็อุตสาหกรรมเครือจักรภพของรัฐบาลออสเตรเลียนะครับบอกว่าการกินผลไม้จำพวกมะนาวหรือส้มครับจะช่วยป้องกันมะเร็งที่ปาก กล่องเสียงและกระเพาะลงได้กว่า 50% แล้วก็ยิ่งกินผักผลไม้วันละ5มื้ออยู่เป็นประจำนี่นะครับจะช่วย ป้องกันอัมพาตได้ ถึง 19% อีกโรคหนึ่งเลย ผลไม้จำพวกมะนาวหรือส้มนะครับจะช่วยป้องกันโรคของร่างกายได้เพราะคุณสมบัติเป็นตัวล้างพิษ พร้อมทั้งบำรุงระบบภูมิคุ้มกันโรคให้แข็งแรงขัดขวางเนื้อร้ายไม่ให้ลุกลามนะครับแล้วก็รักษาเซลล์เนื้อร้ายให้กลับคืนได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับอย่างนี้ก็รู้อย่างนี้ก็ต้อง อยากมีสุขภาพแข็งแรงนะครับต้องหาส้มมาติดบ้านไว้บ้างแล้วนะฮะหรือไม่งั้นก็มะนาวนี่มีทุกฤดูกาลนะไม่ต้องไปรอนะฮะแล้วก็มีทุกฤดูกาลเอามาทำเป็นน้ำมะนาวคั้นก็ได้ นะฮะบางทีทานมะนาวสดๆเนี่ย บางคนนี่ชอบถึงขนาดที่ว่าปอกเปลือกออกนะครับแล้วก็แกะเอามาให้เหมือนส้มเลยนะครับให้เหลือแต่เปลือกอ่อนขาวๆข้างในจิ้มเกลือกิน แค่ผมพูดนี่ก็ผมก็ จี๊ดอยู่ที่ปากแล้วนะฮะถ้าทำได้ทานได้นี่ผมว่าก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะอาหารครับทุกอย่างต้องอยู่ในความพอดีนะครับ อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดก็ตามในโลกนี้ถ้ามันมีคำว่าเกินไปต่อท้ายเนี่ยมักจะไม่ดี และสุดท้ายสำหรับ Health Talk ในวันนี้ครับเรื่องของสมุนไพรพื้นบ้านครับที่สามารถที่จะช่วยลดความดันโลหิตสูงได้หลายท่านก็ทราบแล้วนะครับก็นำมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันอย่างแรกเลยครับกระเทียมครับ นะวิธีการง่ายๆครับซอยกระเทียมสดประมาณครึ่งช้อนชา ทานพร้อมอาหารวันละ 2-3 ครั้งหรือจะใช้วิธีเคี้ยวกระเทียมสดๆก็ได้ครับ อย่าทานตอนท้องว่างนะครับเพราะว่าฤทธิ์ร้อนของกระเทียมจะทำให้แสบกระเพาะครับ ขึ้นช่ายครับ เอาต้นสดๆมาตำนะครับคั้นเอาแต่น้ำดื่มหรือว่าใช้ต้นสดๆ 1-2 กำมือตำให้ละเอียดต้มกับน้ำแล้วก็กรองเอากากออกรับประทานครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะก่อนอาหารครับหรือว่ากินเป็นผักสดผสมในอาหารจะง่ายที่สุดอันนี้ผมว่าอันนี้ง่ายที่สุดละนะครับ กาฝากมะม่วงครับใช้กาฝากของต้นมะม่วงนำมาตากแห้งต้มน้ำ ดื่มต่างน้ำชาหรือว่าตากแห้งคั่วแล้วก็ชงดื่มก็ได้บางท้องที่บางท้องถิ่นเขาใช้วิธีการนะครับใช้กาฝากสดเอาใบแล้วก็กิ่งหนึ่งกำมือครับมาต้มกับน้ำแล้วก็นำมาดื่มอันนี้ก็ช่วยได้ กระเจี๊ยบครับกระเจี๊ยบแดงใช้กลีบเลี้ยงแห้งต้มน้ำหรือว่าชงน้ำร้อนกินเป็นชากระเจี๊ยบช่วยลดความดันโลหิตลดคอเลสเตอรอลได้นะครับแก้นิ่วแล้วก็ลดไข้อันนี้คุณหมอก็แนะนำนะครับผมก็มีอาการนิ่วสายในไตด้วยนะครับแล้วก็คุณหมอบอกว่ายังไม่รุนแรงให้ทานน้ำเยอะๆและน้ำที่เน้นให้ทานกับเน้นไม่ให้ทานคือ1ห้ามทานน้ำอัดลมแต่ถ้าทนไม่ไหวนะครับก็อย่าทำให้ชีวิตมันมีทุกข์มากก็ทานสักแก้วนึงแล้วก็ทานน้ำเปล่าตามเยอะๆเนี่ยนะครับไม่ได้ห้ามสักทีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็น้ำที่แนะนำให้ดื่มครับบ่อยๆก็คือน้ำมะนาวกับน้ำกระเจี๊ยบแดง นะฮะอันนี้คุณหมอฝากแนะนำมาบัวบกครับ บ้านเราเชียงใหม่เรียกน้ำผักหนอกนะครับบัวบกในตำราไทยทั่วไปใช้เป็นยาบำรุงหัวใจนะครับแก้อ่อนเพลียขับปัสสาวะแก้ร้อนในนะครับแต่มีตำรายาพื้นบ้านนะครับที่เอามาใช้ลดความดันโลหิตสูงได้โดยใช้คั้นสด1หรือ2กำมือครับเอามาต้มกับน้ำแล้วก็นำมาดื่มแล้วก็มีสมุนไพรอื่นๆนะครับที่ใช้ปรุงอาหารเป็นประจำและมีสรรพคุณช่วยลดความดันได้เช่นพวกขิงพวกขี้เหล็กผักชีผักชีฝรั่งมะขามแล้วก็แมงลัก นะครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะครับในช่วงของ Health Talk นะครับในเว็บไซต์ของ True ปลูกปัญญานะครับในหัวข้อ เกร็ดความรู้ทั่วไปเรื่องของสุขภาพครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนรายการด้วยนะครับ ปรอเมนาดารีสอร์ทมอลเชียงใหม่ครับ ก็เป็น ห้างสรรพสินค้าแนวใหม่นะครับสไตล์รีสอร์ทนะครับ เรื่องของความร่มรื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงครับที่นี่เย็นสบายแล้วก็ร่มรื่นจริงๆรวมถึง เป็นสถาปัตยกรรมแนวราบนะครับที่เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีเพียงแค่3ชั้นแต่พื้นที่โอ่โถงกว้างขวางเหลือเกิน นะฮะเดินเล่นสบายๆได้เลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมกำลัง หาในเรื่องของตัวโปสเตอร์นะครับแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นที่ปรอเมนาดานะครับหลายคนบอกว่าไม่ได้เข้าบ้านผีสิงนานแล้วนะครับ ก็มาเข้าช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของ กิจกรรมโปรโมชั่นต่างๆของ Promenada นะครับคุณก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ที่ www.promenadachiangmai.com ด้วยนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดทำการ 11 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะครับแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับรวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครับ Promenada Resort Mall เชียงใหม่สี่แยกดอนจันทน์นะครับและขอบคุณเจริญมอเตอร์เชียงใหม่ครับตัวแทนจำหน่ายศูนย์บริการเชฟโรเลตอย่างเป็นทางการนะครับ งาน Chevy Fest นะครับวันที่ 18 กับ 19 นี้จัดอย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะครับเรื่องของการจัดกิจกรรม Chevy Fest หรือว่า Chevy Festival นั่นเองประจำปีนี้เขาจัดทั่วประเทศนะครับแต่ว่าวนเวียนกันมาแล้วก็ ของจังหวัดเชียงใหม่เราเองเนี่ยโดยเจริญมอเตอร์นะครับเป็นโต้โผใหญ่นะครับจัด 18 กับ 19 ตุลาคมนี้ที่ Central Festival นะฮะวันที่ 18 จะเป็นการประกวดเชฟวี่ไทยไลท์ลูกทุ่งนะครับแล้วก็วันที่ 19 จะเป็นการประกวดที่ชื่อว่าการทำอาหารของน้องๆนะครับสนุกสนานน่ารักนะฮะเชฟวี่จูเนียร์เชฟ นะครับก็ติดตามกันได้2วันนะครับทั้งวันเลยนะครับที่ลานกิจกรรมหรือว่าลานโปรโมชั่นที่ Central Festival เชียงใหม่นั่นเองนะครับและแน่นอนครับงาน Chevy Fest คุณได้รับสิทธิพิเศษในการซื้อหรือว่าในการจองรถยนต์เชฟโรเลต ทุกรุ่นทุกยี่ห้อของเจริญมอเตอร์แน่นอนนะครับไม่ทุกยี่ห้อสินะครับทุกรุ่นในยี่ห้อเดียวเชฟโรเลตนะครับจากเจริญมอเตอร์เชียงใหม่แน่นอนนะครับซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการจากค่าย GM Silver General Motor จากอเมริกานะครับทั้งเชียงใหม่ทั้งลำพูนแล้วก็ลำปางนี่เป็นของเจริญมอเตอร์เชียงใหม่ทั้งหมดนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเกี่ยวกับรถยนต์เชฟโรเลตโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็งาน Chevy Fest ได้ที่ สำนักงานใหญ่พระปกเกล้าครับ 053-270-333 แล้วก็ที่สาขาไม่โดนเชียงใหม่ติดแอมเวย์ 053-801-334-7 ครับนะครับนี่เป็นเรื่องราวของ Health Talk นะครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายด้วยช่วงของวันนี้ในอดีตครับ
ช่วง Health Talks.